ส้มเขางามกันนะ แต่บ่มีน้ำ โอ้ย แต่อีโตนแท้ ท่วมรังนกเขาแล้ว ท่งเนี่ย หว่านตะโดนแล้ว แต่บ่มีน้ำเด้บาด ดินแตกเขิบแล้ว โอ้ จั่งใดบุ ถ้าน้ำฝนก็จ้อยแล้ว ฟ้าอยู่สูงแล้ว น้ำคลองก็จั่งใดบุ มาให้ง่ายบ่บุ พากันซ่อมคลองอยู่พุ้น <coughs> ซ่อมคลองใหญ่พุ้นน่ะ ไปจั่งใดฝนเอ้ย คือบ่มาเนาะ ถ้าฝนเด้อ ถ้าฝนอยู่ ลงมาแล้วแล้ว ลงมาเลยบาดเนี่ย มีแต่ขังอย่างเดียว แต่ผู้หว่านใหม่ <laughs> จะฟ้าวตกเด้อ เพิ่นว่า ท่งนี่ว่า <laughs> ทันได้พอห้าคืนอยู่ว่าซั่น <laughs> ผู้หว่านก่อน ผู้หว่านก่อนอยากได้น้ำ ตกมาเลย ตกมาเลย ว่าซั่นว่า <laughs> ผู้หว่านรุ่นนี้แหล้ว บ่ทันแตกตาอยู่ เพิ่นก็นบมือจนเป็นหอนหมดแล้วว่า จะฟ้าวตกเด้อ จะฟ้าวตกเด้อ <laughs> มันนั่นบ่คือกัน เพิ่นนี่อยากได้น้ำเด้ เพิ่นเขียวๆ เนี่ย แต่เพิ่นหว่านใหม่จะฟ้าวตกว่าซั่นว่า เอ้า เทวดา แล้วแต่เทวดาเพิ่นสิโปรดภายละงานนี่ เอ้ย สิได้เข้าบ้านเข้าซองได้บ่เนี่ย มาใส่เงียบ มื้ออื่นจั่งสิมายาม เข้าบ้าน ใส่เงียบนำสานี่ละ หาเตียนมีกบมาเข้า อ้าว จบลงอยู่หม่องนี่ล่ะ จบข่าว